สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้แม่ขวัญกำลังทอดปลานะคะ ปลาที่ทอดที่ร้านก็จะเป็นปลาโดรี่นะคะทุกคน ตอนนี้ก็กำลังคลุกแป้งอยู่ วันนี้มีคนเนี่ยมารีวิวพายด้วยนะ เขาเป็น TikToker ค่ะทุกคน แล้วจะมีคนที่ทำพวก YouTube TikTok IG อะไรหลายอย่างมารีวิวมากที่นี่นะคะ แล้วก็เขาเนี่ยค่ะให้คะแนน 10 เต็ม 10 ค่ะทุกคนเอ้ย แล้วเขาก็ไปรีวิวในช่อง TikTok เขานะคะ ว่าเขาชอบพายของที่นี่มากๆนะคะ จะบอกว่าถึงจะอยู่บ้านนอกแต่พายที่นี่ดังระดับประเทศเด้อจะบอกให้ เคยได้รับรางวัลพายไก่นะคะ ติดอันดับ 1 ใน 10 ของประเทศนิวซีแลนด์เลยนะคะ อย่างที่แม่ขวัญกำลังทอดปลาอยู่นี้ก็ขายดีมากๆเลยวันหนึ่งนี่ทอดหลายรอบมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย